แดงจักรพรรดิ มะม่วงแดงจักรพรรดิ ลูกใหญ่จริง ถ้ามันจะแดงลูกมันต้องโดนแดด ลูกไหนออกแดด มันจะแดงมากเลย อย่างเงี้ย ลูกเนี้ยออกแดด ลูกนี้เจอแดดเยอะก็จะแดง แต่เนี่ยลูกมันอยู่ในร่ม จะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่ก็แดง มะม่วงแดงจักรพรรดินี่กรอบกรอบ สุกก็กรอบนะ แต่ก็นิ่มๆแหละ สุกแต่มันก็กรอบๆเหลืองๆหวานๆถ้าสุก แต่ผมชอบกินลูกที่มันใกล้สุกเปรี้ยวๆหวานๆมากกว่า จิ้มน้ำพริกอร่อยๆ ลูกนี่ไม่ต้องพูดถึง ลูกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย อันนี้เก็บไปฝากเด็กๆ เด็กๆเมื่อวานก็มาขอ เก็บไปให้คนละลูก เด็กๆแถวบ้านวิ่งมาขอมะม่วงเต็ม มาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน ขอมะม่วง แต่ก็ให้นะครับ ถ้าขอ เด็กๆขอก็ให้ ดีกว่าเด็กเขาจะมาขโมยหรือว่าไปขโมยของอะไรเงี้ย ถ้าเด็กขอเราให้ไปเถอะครับ ดีกว่าเขาขโมย สอนให้เขารู้จักขอรู้จักอะไรเงี้ย ถ้าเราเกิดเขาขอแล้วเราไปขี้เหนียวอะไรเงี้ย มันเสียความรู้สึกถ้าเด็กขอเราไม่ได้ ของเล็กๆน้อยๆแบ่งๆกันกินไป แค่นี้นะครับ ว่างๆก็มาเอาไปกินนะครับ <laughs> ให้เก็บเลย